สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทั้งหลาย ที่รับชม ทางช่อง YouTube ของผ่านบุญหล้า CHANNEL นะครับ ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นแหละครับหรือกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือน จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมรับชมแต่วันนี้ ก็มี กิจกรรมอย่างหนึ่งคือจะทำ ผลิตฮอร์โมน เพื่อ นำไปฉีดพ่น ดอกต้นพริกที่กำลังออกดอกแล้วก็ เพื่อให้มันลูกมันติด มันจับดี ไม่เป็นราไม่เป็น เชื้อราไม่เป็นบ้ง ที่จะกัดกร่อน ราก ขั้วของพริกขั้วของพริกที่มันติดลูกนะฮะ ให้เน่าให้ร่วงหล่น ก็คือพูดง่ายๆก็คือพริก ที่กำลัง ออกดอกแล้วก็จะติดผลเนี่ย บางที่บางครั้งก็จะมีผล เน่าที่โคนต้น ที่โคนที่ เม็ดพริกที่จะกำลังจะติดเนี่ยมันจะเน่าก่อนแล้วจะร่วงไป ทีนี้ก็เลยหาวิธี ทำยังไงจะไม่ให้ พริกเน่า ขั้วของพริกเน่าเราก็ร่วงไป ก็เสียประโยชน์เปล่า บางทีปลูกขึ้นมาแล้วกำลังออกลูกพริกกำลังออกลูกนี่นะ ออกลูกไอ้กำลังจะโตเนี่ย เกิดเป็นขั้วของไอ้พริกเนี่ย เน่าลักษณะเน่าเปื่อยแล้วก็ ร่วงไปในที่สุดแล้วก็เหี่ยว เหลือง เม็ดพริกที่มัน เป็นโรคนี้ก็คือ เน่าที่ขั้วก่อนแล้วก็จะร่วงไป ก็เราก็จะไม่ได้ผลผลิตอะไรนั่น วิธีนี้ที่จะทำวันนี้ก็คือ เรียกว่า ทำ ฮอร์โมนสำหรับไปฉีด ขั้วพริกต้นพริกที่กำลังออกดอกเนี่ยนะ เพื่อให้ลูกมัน ติดหรือมันจับ ลูกดีหรือลูกติดดีโดยที่ไม่เน่า ไม่เปื่อยไม่แห้ง ไม่เฉาตายไม่ร่วงตายนะ ก็เคยทำมาแล้ว ด้วย สูตรที่ ทำฮอร์โมน เล็กๆน้อยๆทำใช้เองนะทำใช้เองก็คือ ทำแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยทำวันนี้ก็ใช้ได้เลยนะไม่ต้องไปหมักหลายวัน พอเราผสมวันนี้เสร็จก็ นำไปใช้ไปฉีด ตามพริกที่มันกำลังออกดอกนะมันจะมีขั้วดอกแล้วก็เพื่อให้ลูกมันติดดีนะเพราะลูกพริกเนี่ยมันติดดี ไม่เน่าร่วงไม่เหี่ยวร่วง ก่อน จะได้เก็บผลผลิต อุปกรณ์ก็มี หลายอย่างเหมือนกันนะหลายตัวเหมือนกันที่จะใช้ผสมกัน หลักๆก็คือ หนึ่งแล้วครับจะใช้น้ำปลาร้านะเดี๋ยวนี้ใช้น้ำปลาร้า นี่ไอ้ที่น้ำปลาร้าที่ของเก่าที่เรา ทานไม่หมดกินไม่หมดนี่ไงที่มันเป็นเศษๆเนี่ยนะน้ำปลาร้าที่ไอ้นี่ที่ว่า นั่นน่ะ ที่ยังมีกลิ่นปลาร้าอยู่กลิ่นอะไรอยู่เนี่ยกลิ่นเค็ม รสเค็มอะไรของกลิ่นปลาร้าอยู่ แล้วก็จะเอา ผสมกับกะปิหน่อยนึงนะกะปินะ ยี่ห้อไหนก็ได้กะปิ ก็ผสมกัน สองตัวแล้วนะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปลาร้าที่นี้ ปลาร้าที่เรามาใส่ส้มตำส้มอะไรนะน้ำปลาร้า แล้วก็กะปิ เนี่ยกะปิ อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง นี่นะ ใช้ยี่ห้อนี้นะ ไม่ให้เห็นโลโก้เขานะเดี๋ยวเขาจะ ฟ้องก็ <laughs> นะ ถือว่าเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ ที่ใช้ เนี่ย สำคัญก็คือไข่ครับ ไข่ เราจะเอาจะส่วนเฉพาะไข่เหลืองนะ เฉพาะไข่เหลืองเหลืองไข่สีเหลือง เอาเฉพาะเอาไข่เหลืองของเขา เป็นไข่ดิบนะไม่ใช่ไข่ต้มนะ ใช้ไข่ดิบเลยครับ ใช้ไข่สดไข่ดิบไม่ใช่ไข่ต้มนะเอาไข่ต้มเราเอามากินเลย แต่เราจะเอาเฉพาะ ไข่เหลืองนะเอาเฉพาะไข่เหลือง วันนี้ที่จะมาทำก็ไปจะใช้กับพริกไม่กี่ต้นนะพริกไม่กี่ต้น เนี่ยเอาสองใบ แต่เราต้องเอาเฉพาะไข่เหลือง ผสมกับ น้ำปลาร้าแล้วก็ เครื่องดื่ม อาจจะผสมน้ำเปล่านิดหน่อยเพราะเพื่อให้มันได้ปริมาณ ที่เราจะไปฉีดพ่นมันเยอะขึ้นหน่อยผสมน้ำเปล่านิดหน่อย น้ำเปล่า ก็มีส่วน แต่ก็จะทำให้ส่วนน้ำปลาร้าเนี่ยให้เยอะกว่าน้ำเปล่าหน่อยเพราะว่า มันเราก็ไข่ ไข่นี่2 ฟองก็เอาเฉพาะไข่เหลืองนะครับ ที่สำคัญก็คือ เครื่องมือ ขวดที่เราจะไปฉีดพ่นอันนี้ขวดเล็กหน่อยนะ แต่เราอาศัยหัวฉีดของเขา คือเวลาเราฉีดไปแล้วมันจะพ่นเป็นฝอยเป็นฝอยแล้วพ่นกับ ดอก จะเป็นดอกไม้หรือว่าดอกพริกต้นพริกนี่ก็ดีเนี่ย อันนี้เป็นน้ำเปล่านะยังไม่ผสมนะ เวลาเราฉีดออกไปมันจะมี พ่นเป็นฝอยออกมา พ่นเป็นฝอยออกมาแต่ถ้าเราได้ขวดใหญ่นี่ก็ดีถ้าเวลาจะใช้เป็นฉีดกับพวกพริกพวก แตงพวกถั่วพวกนี้ จะใช้ฉีดกับดอกของเขาที่กำลัง จะออกฝักออกลูกเนี่ยนะ เนี่ยใช้ได้ แต่เราหาขวดใหญ่กว่านี้หน่อยแต่นี่ ไอ้หัวจ่ายตัวนี้มันมากับขวดรุ่นนี้ก็เลย เอามาใช้เป็นแก้คัดไว้ก่อนเราฉีดไม่กี่ต้น สำหรับต้นพริกที่เราจะฉีดก็อยากจะพาไปดูสักหน่อยว่ามันเป็นโรคอะไรมันเป็นยังไงถึง ไม่ค่อยจะจับต้น ไม่ค่อยจะจับไป แล้วเป็นลูกออกมัวมาพอโตโตหน่อยก็เป็นขั้วน ที่จุกขั้วของ ควนพริกเนี่ย เน่าเปื่อยแล้วก็ร่วง ลงจากต้นเลยนะ ไปดูต้นของเขาหน่อย ที่ใช้วันนี้คือไม่มีไม่เท่าไหร่ นี่อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือตัวนี้นะ นี่ที่อธิบายไปแล้ว ภาชนะก็คือจะใช้ตัวนี้ เอาลงในนี้แล้วก็ผสมนะ เห็นไหม แล้วก็จะมีช้อน ตัวนี้ก็ได้ฮะ ไม่ได้ใส่สารเคมีไม่เป็นอันตรายต่อมือตอนนั้นของเรานะไม่มีสารเคมีนะ เฉพาะเพียงเราเป็นทำเป็นฮอร์โมนอยากจะให้มาดูต้นพริกที่มันเป็นโรคนะ ทำไมมันใบมันหยิกมันงออย่างนี้นะยอดมันหยิก ขนาดโตขึ้นมาแล้วใบอันนี้เป็นพริกขี้ฟ้านะพริกขี้หนูขาว ลูกใหญ่ นี่จะสังเกตว่ายอดของเขาจะหยิกงอนะ เนี่ยยอดของเขาโตขึ้นมานี่หยิกงอ ก็แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยที่ปลูกวันนี้ ที่ทำวันนี้ก็ทำฮอร์โมนวันนี้ก็จะมาฉีดพวกนี้แล้ว ถ้าเรามาสังเกตดีๆฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆในใบตรงนี้มันจะมีมดตัวเล็กๆนะฮะ เนี่ยมดตัวเล็กๆอยู่ตามใบของเขา เขาขึ้นมากินนั่นแหละ เขาขึ้นมากิน อาจจะเป็นน้ำหวานหรือน้ำที่เขาชอบกินแหละรสในขวดเล็กนี่ในขวดเล็กๆก็คือตัวมดนะตัวสีดำๆจุดดำๆเนี่ยนะ ตามยอดของเขาเนี่ยตามยอดที่มันหยิกเนี่ยอย่างเช่นยอดนี่ก็ ไอ้ที่เป็นจุดดำๆเล็กๆน่ะก็คือ ตัวมดเล็กๆหรือว่าเพลี้ยหรือว่าตัวลักษณะนั้นนะฮะ เวลาเขาดูดน้ำเลี้ยงเขาจะดูดช่วงไอ้ กาบใบของเขาเนี่ย ช่วงกลางกิ่งของ ยอดอ่อนของเขานี่ แล้วก็ทำรังอยู่อย่างนี้เลยทำรังอยู่ที่ใบเลยเนี่ย ทำไอ้ที่ทำเป็นขาวๆนี่ก็ทำรังเลยเนี่ย เยื่อขาวๆที่อยู่ใต้ใบนี่นะ ทำให้ใบไม่เจริญเติบโตทำให้ยอดของต้นพริกเนี่ยหยิกงอเนี่ยหยิกงอแล้วก็ไม่เจริญเติบโต แล้วเขากำลังออกดอกด้วยนะกำลังจะออกดอกด้วย เนี่ยออกดอกด้วย แล้วลูกพอลูกโตขึ้นมาหน่อยเขาลูกของเขาจะร่วงนะ เนี่ยดอกพริก นี่ สำหรับต้นนี้ลูกโตแล้วนะเคยดูครั้งหนึ่งนะลูกโตแล้ว โตขึ้นมาใหญ่กว่านี้ก่อนหน่อยนึงก็ ต้นนี้มีร่วงตายไปแล้วร่วงหล่นไปแล้ว ลูกหนึ่งนะเมื่อวานนี้ได้เก็บดู เนี่ย ได้เก็บดูอยู่ มันเป็นขว้นดำแล้วก็ ดูตรงที่ฝักของลูกพริกตัวลูก ที่ใหญ่ๆนะ มันจะมีตัวบ้ง กัดกินอยู่ตรงขั้วของเขานี่เลย ตรงขั้วของพริกอย่างนี้เลย ตัวบ้งตัวใหญ่นะ ตัวบ้งคือลักษณะ บ้งนี่เขาจะวางไข่ใส่บ่อ ขณะที่เป็นดอกนะเขาจะวางไข่ไว้เลย วางไข่ในที่ดอกของพริกเนี่ย เวลาพริกโตขึ้นมาก็ ไข่ของเขาก็จะฟักตัวออกมาเป็นตัวหนอนตัวบ้งกัดกินตรงที่ขั้วต้นขั้วของพริกนี่เลยนะ ก็ทำให้พริกที่มันติดลูกแล้วเนี่ยร่วงตายนะ จึงจะใช้ผลิตฮอร์โมนออกมาใช้กับ สิ่งนี้นะ ฉีดช่วงระหว่างเขาออกดอกแล้วก็ จะติดผลเนี่ย ครับ นี่คือสาเหตุที่จะทำให้ ที่จะให้ได้มาทำวันเนี่ยเป็นทำฮอร์โมน เพื่อ นำมาฉีดดอกของต้นพริกที่มันออกดอกแล้วต้นแต่ละต้นที่มันออกดอกนะ กำลังจะเริ่มติดฝักติดลูกเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ก็เป็นใหญ่เลยนะ เนี่ยที่เห็นต้นแรกๆเลยนะเป็น ลักษณะ กำลังออกดอกเหมือนกันแต่ ใบยอดส่วนยอดของเขาหยิกเนี่ย ที่สำคัญก็คือมันมีมดเนี่ยตัวมดเนี่ย ไต่เพื่อมันจะมาหากินคล้ายๆกับมีน้ำหวานอะไรอยู่ตรงยอดอ่อนของเขาเลย แล้วทำให้ยอดเขาหยิกเนี่ยอย่างเช่นยอดนี้นะครับ ยอดเนี่ยมันจะมีมดตัวที่ดำๆจุดๆดำๆอยู่ ในก้านของพริกเนี่ยในก้านยอดอ่อนก้นอ่อนหน่อยเนี่ยทุกจุดเลยที่มีใบหยิกเนี่ย ครับ ก็คือวันนี้ก็คือจะมาทำนี่แหละที่ว่าทำฮอร์โมนเพื่อฉีด ให้พริกนี่ ช่วงที่เขา ออกดอกเนี่ยช่วงที่เขาออกดอกนี้คือ จะมาเอาน้ำมาฉีด พ่นให้ลูกของเขาติดดีแล้วในส่วนที่ใบยอดหยิกยอดงอที่มดที่เขากำลังดูดน้ำเลี้ยงน้ำในอะไร ใน กิ่งก้านของเขาเนี่ยใต้กิ่งก้านของหน่อยยอดพริกเนี่ย มันจะหายไหมก็คือ อย่างเช่นใบนี้ก็คือมีตัวมดนี่ มดดำก็คือมาวางไข่มาวาง หาดูที่น้ำเลี้ยง ที่ก้านดอก ที่ก้านยอดของเขา พอกินเสร็จแล้วก็เขาก็มาหลบนอนอย่างนี้นี่ตัวนี้ก็ยังไต่อยู่เลยนี่มด ตัวใหญ่นี่ตัวมดเนี่ย เขาจะมีลูกของเขาในวางอยู่ในดำจุดตามก้านใบใต้ใบนี่อันใต้ใบเลยนะดำๆส่วนมากเขาจะฉีดคนเอาหาขยะฆ่าแมลงมาฉีดพ่น นะ แต่อันนี้ไม่ฉีดเพราะกลัวนั่น ไปได้ซื้อยาฆ่าแมลงมาฉีด เราจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปก่อน จะใช้วิธีรักษาด้วย <coughs> การเพิ่มฮอร์โมน ให้ลูกของเขาติด ขณะช่วงที่เขากำลังออกดอกกำลังจะติดผลนี้นะ เราจะช่วยเขาทำฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเพื่อ ช่วย ให้เขา ติดลูก ติดผล ไม่ให้ผลถึงติดผลมาแล้วผลที่กำลังจะเริ่มเจริญเติบโตนี่คือ จะให้เขา ติดโดยที่ไม่มี รอยแมลง หรือขั้วของ หนอนมาชอนชัยในขั้วของพริก ให้ขั้วของพริกนี่เน่าตายแล้วก็ร่วง หล่น ไปในที่สุด ก็ผลผลิตที่จะเก็บ ไว้กินด้วยทานก็ จะไม่ได้ กินกัน นี่คือการที่จะมาทำ ฮอร์โมนนะครับ เพื่อ ช่วย เสริมให้ ดอกพริก ต้นพริกดอกต้นพริกหรือ ถั่วฝักยาวหรือ แตงไทยแตงกวาที่เข้าออกดอกนี้ก็กำลังจะติดผลนี้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ พ่นได้ ช่วย ให้เขาติดลูกติดดอก โดยที่ไม่ร่วงหล่น ครับ นี่แหละครับ <laughs> ไปดูต้นพริกมาก็เดี๋ยวเรามาทำตัวนี้เลยนะ วิธีง่ายๆก็คือ อุปกรณ์ก็แนะนำให้รู้แล้วนะเวลาทำเสร็จเราก็ต้องใช้น้ำของเขาเนี่ย น้ำของเขานี่ไป ฉีดพ่น นี่ฮะฉีดพ่นอย่างนี้เลย ฉีดตามดอกตามขั้วดอกของเขา ขั้วดอกของเขาขั้วยอดของเขาที่มันจะติดลูกนะ ไม่ว่าจะเป็น พริก แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วที่มันเป็นดอกที่กำลังออกดอกที่กำลังจะติดผลเนี่ยนะ แล้วเราจะเอาตัวนี้ ที่เราผสมเสร็จแล้วก็เอาไปนำไปใช้ เพื่อจะให้เขาได้ ติดผล ให้ได้ผลผลิต ไม่ให้เน่าตาย พวกหนอนชอนไชพวกนี้ ก็น่าจะ ช่วยได้นะ ก็เคยทำมาแล้วนะครับเคยทำทดลองดู หลายปีเหมือนกันเพราะว่าปีนี้เพิ่งมาปลูกตัวนี้ก็ คือ เพิ่งจะนำเริ่มมาทำใช้อีก นำเริ่มทำมาทำใช้อีก ก็ได้ผลมันเป็นลักษณะพริกขี้ฟ้าเนี่ยพริกขี้ฟ้าที่เรา นั่น งวดแรกที่เขาออกมาที่เขาออกเคยออกลูกมาเนี่ยที่เคยทำครั้งแรกเลยนะที่ออกลูกมาก็ กำลังจะได้ กำลังจะพอกินนะลูกกำลังจะพิษเริ่มเผ็ดเริ่มพอกินเนี่ย เริ่มทำต้มตำได้เนี่ย เกิดเป็นขั้วเน่าขั้วของเขาเน่าแล้วก็ร่วงตายร่วงลงร่วงตายโดยที่เราไม่ได้เก็บกินเลย แต่พอดีรู้สึกรู้ว่า ทำผสมกันอย่างนี้ก็เรียกว่าสูตร ทำเขาเรียกว่าสูตรทำให้ขั้วพริก ควันพริกหรือผลผลิตของขั้วดอกเนี่ยมันติด เคยทำแล้วก็ได้ผลครับ ปรากฏว่าติดไม่มีลูกพริกลูกอะไรที่ร่วงเลยนะ แต่นี้เราทำเป็น ปลูกกินในครัวเรือนปลูกกินในครัวเรือนเฉยๆทดลองในปลูกกินในครัวเรือนไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ เพราะว่าเราอุปกรณ์ก็เราใช้นี้ก็ใช้ ในส่วนน้อยแต่ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในส่วนน้อยพอ เราผสมเสร็จแล้วก็เรามาเทใส่ขวดนี้ เอามาเทใส่ขวดนี้เราเอานำไปฉีดพ่นครับ เริ่มทำเลยนะ อันนี้เป็นในขวดนี้เป็นน้ำเปล่านะที่เอามา ทดลองฉีดให้ดูนี่นะ แล้วก็จะเททิ้ง พอเรา ก็จำกันง่ายๆนะครับ ก็จะมีไข่ หนึ่งละ แล้วก็เครื่องดื่ม ชูกำลัง แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราเอาเฉพาะขวดที่ เราจะทิ้งแล้วที่มันจะเสียหรืออะไรเนี่ยที่เรากินไม่ทันเนี่ย เอาขวดนี้ก่อน สำหรับขวดนี้ใหม่ก็คือเราใส่ต้มยำประกอบอาหารได้ปกติ อันนี้มันซื้อมานานหลายเดือนแล้วก็รู้สึกมันจะ แต่ก็ยังมีรสปลาร้าอยู่รสเค็มรสอะไรอยู่ ผสมน้ำเปล่านิดหน่อยเพิ่มปริมาณ น้ำที่เราจะนำไปฉีดนะครับ ก็คลิปนี้ก็อธิบายคร่าวๆแค่นี้นะครับมีได้ผลดียังไงก็ จะนำมาอัปเดตหรือว่า เอามาอัปเดตให้ท่าน จากผลผลิตที่ทำได้ในวันนี้นะ เพราะว่าพริกทุกอย่างมันก็เริ่ม ติดเริ่มออกดอกพอเริ่มออกดอกเราก็อยากให้มันติดลูกโดยที่มันไม่เหี่ยวหรือว่าเน่า ร่วงหล่นตายครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขอเวลาทำ เดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่งต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะว่ามัน ละเอียดที่เราจะตีน้ำให้ตีไข่ตีน้ำให้มันเข้ากันนะ เน้นไข่เอาเฉพาะไข่เหลืองนะครับเราเอาเฉพาะไข่เหลืองนะ นอกนั้นกับส่วนผสมที่เราจะเอาเข้มข้นขนาดนี้เราก็ ว่ากันอีกทีในตรงนี้ สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผ่านบุญหล้า CHANNEL หรือกดติดตามนะครับใครเข้ามาชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ